ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดที่แบบว่าทุกคนต้องมากินเลยนะคะอยากจะแนะนำมากเลยก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำนั่นเองนะคะร้านนี้นะคะจะเป็นของหวานค่ะจะเป็นพวกทับทิมกรอบ อ่าแล้วตอนนี้นะคะนีออนก็อยู่ที่ร้านพรชิตาเฟรบิกแล้วนะคะ
นะคะ อยู่ทำงานมาที่ที่ร้านพรธิดาก็เกือบสิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีนะคะพี่ซาชานะคะว่าได้นำผ้าของ
ค่ะสิบกว่าปีแล้วค่ะใช่ค่ะ
United Lace เนี่ยมาขายที่ร้านแบบหลายปีมากแล้ว
ค่ะ ก็ใช่
และตอนนี้นะคะนีออนก็อยู่ที่หน้าห้างไชน่าเวิลด์แล้วค่ะ จะบอกว่าที่นี่เนี่ยเขามีประวัติศาสตร์ยาวนานมากนะคะ เพราะว่าตึกนี้เนี่ยมีแบบยาวนานมาหลายปีเลยนะคะ เพราะว่าเขาเคยเป็นห้างเซ็นทรัลวังบุรพาเก่านั่นเองค่ะ แล้วเขาก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นไชน่าเวิลด์นั่นเองนะคะ จะบอกว่าจริงๆแล้วที่นี่เขาก็เป็นร้านขายผ้าเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีของพรีเมียมเยอะด้วยโดยเฉพาะชั้นหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นร้านขายผ้าลูกไม้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีชั้นอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าพื้นค่ะร้านอาหารนะคะศูนย์อาหารเยอะแยะมากเลย ซึ่งที่เนี่ยจะมีความหลากหลายแล้วคนก็จะแบบว่าเยอะแยะพลุกพล่านมากกว่านั่นเองนะคะ ด้วยเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะพาเข้าไปดูด้านในกันเลยนะคะ อ่าแล้วตอนนี้นะคะนีออนก็อยู่ที่ร้านพรชิตาเฟรบิกแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าเจ้าของร้านเนี่ยเป็นกันเองมากๆนะคะ ที่ร้านนี้เนี่ยก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของ United Lace อีกหนึ่งร้านนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูด้านในกันเลยดีกว่า
โอ้
กว้างขวางเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สบายดีนะคะคุณผู้หญิงค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ ไหนพี่แนะนำตัวหน่อยนะคะ
ชื่อซาชานะคะ อยู่ทำงานมาที่ที่ร้านพรธิดาก็เกือบสิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีนะคะพี่ซาชานะคะเดี๋ยวให้พี่ซาชาช่วยเล่าความเป็นมาของร้านพรชิตาหน่อยค่ะ
ค่ะสิบกว่าปีแล้วค่ะใช่ค่ะค่ะ อืม ค่ะร้านพรธิดาก็เราเริ่มต้นตอนเปิดร้านนี้เราเปิดพอดีมีโรงงานที่เป็นเหมือนกับในครอบครัวนะคะ
ค่ะ
เราก็เอาผ้าของโรงงานเอามาขายกับว่า
ค่ะ
outlet สำหรับโรงงาน
อ๋อ
ค่ะแต่เพราะเอ่อสถานการณ์มันไม่ใช่แค่ผ้าในโรงงานเราต้องมีหลากหลาย
ค่ะ ค่ะ
ก็เจอที่เอ่อณัฐวุฒิ
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอ่าของยูไนเต็ดเขาเข้ามาแนะนำ
ค่ะ
คือเวลาเขาเข้ามานี่เขาก็ไม่ได้เข้ามาวันแรกเดินไปเดินมาเดินไปเออจะเข้าดีจะเข้าดีเขาก็แบบนั้นแต่โอเคสุดท้ายอ่ะเขาก็เขาก็เอาผ้ามาขายไปไปมามาหนึ่งก็ชอบคุณภาพของผ้าเขา
<laughs> มาแนะนำเราก็เอามาขายที่ร้านเรา ค่ะ
สองการตรงไปตรงมาการคุยง่ายการแนะนำ
อืม ค่ะ
ของเขาว่าผ้าตัวไหนช่วงนี้ขายดีอะไรแบบนี้สวยใช่ใช่อะไรที่ไม่ดีเขาก็จะบอกเลยว่าเธอไม่ต้องเอาก็ได้เธอเอาเป็นตัวนี้อะไรแบบนี้แล้วเขาก็จะบอกว่าถ้าเป็นผ้าจีนเขาก็จะบอกจีนผ้าเกาหลีเขาก็จะบอกเกาหลี
สวยคุณภาพดีใช่ไหมคะ อืม อ๋อบอกบอกว่ามาจากนำมาจากที่ไหนใช่ไหมคะ
อ่าเขาจะพูดแบบนั้นใช่ค่ะ
อืมเนี่ยนะคะก็คือว่าได้นำผ้าของ
ค่ะ
United Lace เนี่ยมาขายที่ร้านแบบหลายปีมากแล้ว
ค่ะ ก็ใช่ใช่ค่ะอ่า
อืมมีทั้งของจีนของเกาหลีลูกค้า
แล้วก็มีของไทยก็จะมีบางอย่างเขาติดต่อโรงงานของที่นี่เราก็ซื้อจากเขาแล้วแต่บางผ้าที่ว่าลูกค้า
ค่ะ อืม
ของที่ร้านต้องการเขามีเราก็อ่าเหมือนกับได้
แล้วเราเอาลูกไม้มาหลายชนิดเลยไหมคะใช่ค่ะอืม
คะใช่ใช่มันก็จะมีเป็นผ้าตะข่ายผ้าใยบวบผ้าเรเชียล
อืม ค่ะ
ค่ะผ้า cotton ดอกลอยอะไรแบบนี้ค่ะมีมีค่ะค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อมาหลายแบบเลยนะคะแล้วตัวไหนขายดีสุดคะ
ณเวลานี้เพราะประเทศเราเปิดแล้วเรามีงานเราเริ่มมี
อืม
แบบมีปาร์ตี้มีงานแต่งมีอะไรก็จะเป็นเนี่ยเหมือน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 นางงามนี่เขาใส่เลยอันนี้ก็ของยูไนเต็ดเขาเขาก็อ่าใช่อันนี้จะเป็นผ้าใยบวบดอกลอย
งานแต่ง ค่ะ เริ่มไปเที่ยวได้ ค่ะ อา อันนี้เรียกว่าอะไรคะ ใยบวบดอกลอยสวยมากแล้วก็เรามีการดีไซน์
อ่าใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
mix and match ด้วย
อันนี้มีการดีไซน์อันนี้ต้องต้องขอบคุณน้องที่ร้านเฟิร์นเขาเป็นคนทำให้อะไรแบบนี้ค่ะอ่าใช่
อืม โอ้ดีไซน์เก่งมากเลยค่ะ
ค่ะอืม
แล้วก็มีด้านบนตรงนี้ด้วยนะคะ
ด้านบนตรงนี้เนี่ยค่ะฝั่งนี้เราก็จะมีเป็นใยบวบหมดนะคะคุณพี่เป็นดอกลอย
ค่ะ ค่ะ
อันที่เหลือแบบนี้ก็แปลว่าเนี่ยเหลือชิ้นสุดท้ายก็จะเหมือนกับสีนี้ก็ขายดีแล้วก็อ่าใช่สีน้ำทะเลมันเป็นสีอะไรแปลกๆไงบางครั้งเขาอ่าเขาก็รู้ว่าที่นี่แบบเราก็อยากจะได้สีแปลกๆเขาก็จะอ่าแนะนำใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่ค่ะใช่เลยค่ะค่ะ
อ๋อ สี สีน้ำทะเลขายดีมาก สวยค่ะ ค่ะ บางงานนี่เขาบอกธีมมาเลยนะคะว่าต้องเขียวน้ำทะเลนะคะหายากมาก แล้วอันนี้ก็จะเป็นตาข่ายเหมือนกัน
ค่ะอันนี้จะเป็นตะข่าย อันนี้เอ่อจะเป็น metallic ค่ะ หรือว่าถ้าเราเรียกมันจะเป็นลายแบบแนวนะคะ
เมทัลลิก
แนวของฝรั่งเศส
อา
อ่าใช่อ่าแนวฝรั่งเศสใช่ค่ะอ่าใช่อืมค่ะ
แนวของฝรั่งเศสนะคะดูลายนะคะ นี่เป็นลายแบบนี้เหมือนข้าวหลามตัดเดี๋ยวนะให้พี่ซาชาฝากนะคะช่องทางติดต่อด้วยนะคะว่าใครอยากจะสั่งกับเรามาที่ร้านหรือว่าติดต่อทางโซเชียลได้ทางไหนนะคะ
ค่ะ ได้ได้ค่ะก็แนะนำนะคะท่านใดที่สนใจผ้านะคะที่ร้านพรธิดาอยู่ใน ไชน่าเวิล์ด ชั้นหนึ่งนะคะ
ค่ะ
สามารถเดินเข้ามาได้เลยหรือจะเป็นทางไลน์ทางโทรศัพท์มีเพจที่ร้านพรธิดาแฟบริกอะค่ะเพจที่ร้านใช่ค่ะอ่าพรธิดา
ค่ะ อานี่พรธิดาเฟบริกเลยนะคะ
ก็ดูได้ทุกวันพุธกับทุกวันเสาร์เวลาห้าโมงก็จะทำไลฟ์ค่ะไลฟ์สดด้วยค่ะ
ค่ะ ไลฟ์สดด้วยนะคะ
จะมีวันหนึ่งจะเวลาทำไลฟ์นี้จะเลือกประมาณ สามสี่ รายการก็จะมีเป็นผ้าแนวนี้เป็นผ้า
ค่ะ
cotton เอยคือคือเอาหลากหลายราคาอ่าใช่
ค่ะ มาโชว์ หน้าไลฟ์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
งี้หน้าไลฟ์ต้องมีลดราคาพิเศษแน่เลย
แน่นอนแน่นอนค่ะแน่นอนบางครั้งก็มีลดบางครั้งก็ส่งฟรี
อา เดี๋ยวเราก็ไปติดตามเฟซบุ๊กนะคะเดี๋ยวจะขึ้นช่องทางไว้ให้นะคะเฟซบุ๊ก
<laughs> ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ
ของพรธิดานะคะก็จะมีไลฟ์สดด้วยนะคะใครอยากได้ส่วนลดส่งฟรีต่างๆนะคะก็เข้ามาดูวิสาชาไลฟ์ได้เลยทุกวันนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ซาชามากเลยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ได้ได้เลยค่ะได้ค่ะพี่ ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพี่ค่ะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็เป็นจุดที่แบบว่าทุกคนต้องมากินเลยนะคะอยากจะแนะนำมากเลยก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำนั่นเองนะคะนี่เขาก็จะมีแบบลูกชิ้นแคะด้วยนะแล้วก็มีทั้งเส้นเลยบะหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่มีเย็นตาโฟด้วยนะคะนี่คือเป็นเจ้าดั้งเดิมของลูกชิ้นปลาเลยนะคะอันนี้คือแนะนำมากๆเลยแล้วก็อีกร้านหนึ่งนะคะจะเป็นของหวานค่ะจะเป็นพวกทับทิมกรอบร้านนี้นะคะใครที่มาที่สะพานอาหารนี้ก็คือว่าต้องมาชิมกันเลยนะเดี๋ยวนีออนขอตัวไปสั่งก่อนนะหิวมากๆเลยค่ะแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย